พ่อบุญมาโชติธรรมโม วัดบ้านแก่ง ตำบลวังตะเคียน จังหวัดปราจีนบุรี พระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมอีกผู้หนึ่ง ที่กล่าวกันว่าท่านสำเร็จวิชาเตโชกสิณ มีพลังจิตเข้มขลัง จนได้รับการกล่าวขานว่าหลวงปู่บุญมาเกจิสายเหนียว เหตุการณ์ที่ทำให้เกิดข่าวฮือฮาเมื่อวันที่ 28 กันยายน พ.ศ. 2563 พระครูประโชติและคณะญาติโยมเจ้าอาวาสวัดวังกวาง ได้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ โดยในขณะที่ท่านและคณะญาติโยมได้เดินทางไปยังจังหวัดนนทบุรี เพื่อที่จะไปบอกบุญแก่บรรดาญาติโยม ซึ่งได้เดินทางโดยรถตู้ เมื่อเดินทางมาถึงบริเวณตรงข้ามกับโรงพยาบาลบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี จู่ๆก็เกิดมีรถบรรทุก10 ล้อ วิ่งมาชนรถตู้อย่างแรง ทั้งตัวรถ ทั้งด้านหน้าและด้านท้าย ยุบพังเสียหายยับเยิน คนที่มาด้วยได้รับบาดเจ็บกันทุกคน แต่ตัวของพระครูเองไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรแม้แต่น้อย ได้รับแต่แรงกระแทก จนเกิดอาการมึนงงเล็กน้อย ซึ่งรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ซึ่งท่านพระครูท่านได้บอกว่า ท่านได้มีเหรียญของหลวงปู่บุญมาที่นำติดตัวมาด้วย เพื่อเตรียมที่จะไปแจกให้กับญาติโยมที่ร่วมทำบุญ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ได้สร้างความฮือฮาให้แก่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิดเป็นอย่างมาก และจากประสบการณ์คำบอกเล่าปากต่อปาก และประสบการณ์วัตถุมงคลของท่านอีกหลายด้าน ทำให้ชื่อเสียงของหลวงปู่บุญมานั้นท่านโด่งดังขึ้นมาอย่างรวดเร็ว การฝึกเจริญกสิณสมาธินั้นคือการเจริญสติ ควบคู่ไปกับกสิณจนจิตใจสงบ หยุดความฟุ้งซ่าน มีสติในสมาธิ ซึ่งกสิณนั้นเป็นหนึ่งใน 40 กรรมฐานในตำราวิสุทธิมรรคของพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นวิชาการปฏิบัติ โดยการเพ่งรูปให้เกิดสมาธิจิตอันแกล่กล้า ซึ่งการเพ่งกสิณนั้นต้องมีด้วยกันถึง 10 แบบ ซึ่งหลวงปู่บุญมาท่านก็ได้ฝึกวิชาเตโชกสิณโดยการเพ่งแสงสว่างจากเปลวเทียนกำหนดจิตให้เป็นสมาธิแน่วแน่มั่นคง จนดวงจิตสงบนิ่ง เกิดแสงสว่างขึ้นกลางมโนจิต หลวงปู่บุญมาท่านก็ได้บำเพ็ญพระกรรมฐาน และการเพ่งกสิณนี้อยู่นาน จนเกิดฌานสมาธิ มีความแน่วแน่ ตั้งมั่นอยู่ในจิตเป็นนิจอยู่เสมอ ครูบาอาจารย์ของหลวงปู่บุญมานั้นที่ท่านได้สืบสายวิชาพุทธาคม ก็มีหลวงพ่อเขียน หรือพระครูประสานวุฒิคุณ เจ้าอาวาสวัดบ้านกุง ซึ่งโยมบิดาของท่านนั้นได้ส่งหลวงปู่บุญมา ไปร่ำเรียนและรับใช้หลวงพ่อเขียนตั้งแต่ตอนเด็กๆ ซึ่งหลวงพ่อเขียนเองในสมัยนั้นก็ถือว่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ ที่มีพุทธาคมเก่งทางด้านอยู่ยงคงกระพันอีกรูปหนึ่งเลยทีเดียว และครูบาอาจารย์ที่สำคัญของหลวงปู่บุญมาอีกหนึ่งรูป ก็คือหลวงปู่เอี่ยม หรือที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่าหลวงพ่อใหญ่ พระเกจิอาจารย์ผู้เรืองเวทวิทยาคมอีกผู้หนึ่ง ที่ท่านได้อุปการะส่งเสียให้หลวงปู่บุญมาท่านได้เล่าเรียนเขียนอ่าน จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 รวมถึงการถ่ายทอดวิชาพุทธาคม การเจริญสติวิปัสสนากรรมฐาน และอักขระเลขยันต์ต่างๆ ให้แก่หลวงปู่บุญมาจนหมดสิ้น หลวงปู่บุญมานั้นท่านได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านแก่ง ตามคำสั่งของหลวงปู่เอี่ยม ให้ท่านมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสสืบแทนหลวงพ่อทองดีที่มรณภาพ หลวงปู่บุญมาท่านก็ได้นำพาชาวบ้าน ปรับปรุงพัฒนาก่อสร้างเสนาสนะต่างๆ ให้กับวัดบ้านแก่ง จนมีความเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างกุฏิ การสร้างศาลาการประเรียน สร้างพระอุโบสถ จนวัดมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเป็นลำดับ เมื่อวัดบ้านแก่งมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาดีแล้ว ปัจจุบันท่านก็ได้มาจำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์เขาแก้วทอง ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีน เพื่อพัฒนาสถานที่แห่งนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ด้วยความเมตตาบารมีของท่าน ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปณที่แห่งใด ก็จะมีผู้คนเข้าไปกราบนมัสการท่าน ด้วยความเคารพศรัทธาเป็นจำนวนมาก รวมถึงครูบาอาจารย์ที่เป็นสหธรรมิก ต่างก็ให้ความเคารพเลื่อมใสท่านเป็นอันมากเช่นกัน